นี่คือเราเราต้องโหดกันขนาด <laughs> ยิงกันหน้าบ้านเลยเหรอ สวัสดีครับชาว BadnessGamer ท่านหนึ่งผม gongza ครับวันนี้ก็ได้เกม Roblox ครับกับ map ที่มีชื่อว่า Gunfight Arena ครับมีน้องคนหนึ่งก็บอกว่าเล่นหน่อยได้ไหมเออแบบเฮ้ยเห็นแบบนี่จะเล่นเก่งว่าเอ้ยได้เลยน้องท้าพี่อะครับผมเกมยิงนี่ขอให้บอกนะครับมาก่อนไปดูลืมกดไลค์กด sub แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผม
และก่อนที่รับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า สาม ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ
และทาง Termcodegame นะครับรับเติมเกม Roblox ด้วยนะครับโปรแท้ปลอดภัยไร้ refund ครับรับส่วนลดสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ใครที่สนใจเกม Roblox สามารถเติมได้ที่ Termcodegame เลยนะครับ
และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับ
คือมาแบบ clean clean เลยครับไม่รู้เลยระบบเกมอะไรยังไงแต่รู้ว่ายิงอะพอแล้วนะครับสำหรับผมนี่ไม่คิดเยอะแล้วเปิดมามีปืนโอเค movement อย่างนี้อ่า movement ไวอยู่สไลด์ได้สไลด์ได้วิ่งโอ้โหมันเมาส์มันไวยังวะมีเพลงด้วยฮะโอเคมีแล้วมีมีทุกอย่างฮะไหนคือไหนคนวะนี่คือเพื่อนเรายิงกันหน้าบ้านเหรอหรือว่าไงวะข้ามเบิดได้กด G ปาระเบิดนะฮะนี่คือเขายิงกันหน้าบ้านเหรอโอ้เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะเออโอเค headshot อ่ามันมีมันมีอะไรอ่ะก่ออ๋อมันระเบิดได้เฉยเอ้าโอ้โอ้โอ้แล้วนี่แล้วคือทีมเราโหดจัดเลยเหรอเออกดค้างมาอ้าว level up เอ้าโอ้เออ reload เออมันมีสามอ๋อเรดาร์อ๋อ ยู เอ วี อ๋อโอเคแล้วเพื่อนเรามันต้องโหดขนาดที่แบบหน้าบ้านอย่างนี้เลย <laughs> อ๋อโอเคสุดหมดแล้วว่ะสุดพกก็ได้มาเออ reload โอเคเออเออเมื่อกี้เหมือนเก็บไอ้นั่นคือแม็กกระสุนปะวะไม่ใช่หรอเนี่ยอันนี้กระสุนปะนี่ไงเก็บเอ้าเอ้าขอสุนนะเพื่อขอบคุณมากครับเออมาหน้าบ้านหน้าช่องเอออะไรวะเนี่ยเขายิงกันหน้าบ้านขนาดนี้เหรอเอออะไรวะถามเรดาร์กดเรดาร์อันนี้อันนี้อะไรวะเนี่ยอะไรไม่รู้เออกดทุกอย่างอ๋อฮิวเหรอสุนหมดนะสุนหมดเก็บสุนเออดีว่ะนี่คือเราเราต้องโหดกันขนาด <laughs> ยิงกันหน้าบ้านเลยเหรอมาดิครับเออ วิ่งขึ้นบนก่อนวิ่งขึ้นบนก่อนน้องอีวิ่งขึ้นบน อ๋อเราอยู่ข้างบน คือปืนเพื่อนเราโหดใช่ไหมอ่ะ <laughs> ดูจากการยิงแล้วดูดิ โอ้ โอ้โห กว่าได้แต่ละคิวฮะเอ้ยนี่ไง grenade launcher นี่ปะ นี่ไง เอออุ้ยอุ้ย เอ้ยอุ้ยแรงอุ้ยแรง มาเปล่าเออบึ้มบัมบึ้มบัมไป วิ่งมาวิ่งออกมาวิ่งออกมาหมดแล้วเหรอ ผมกำลังมันเลย <laughs> โอ้โหคือ คือฝั่งนู้นจะออกไงอ่ะ ก็มาดิครับ reload เออ อืม เออเวลซ่า <laughs> เออเออโอ้จะตายจะตาย จะตายคืออะไร เย้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน โอ้จะตายจริงจะตายจริงจะตายจริงกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน มา launcher เรามาแล้ว เออ launcher เรามา ฝั่งนู้นเหรอ ฝั่งนู้นเต็มเลย ขอยิงมาดิเพื่อนอืมขอยิงมาดิ โอ้โหคือแบบ โอ พี จัด โอ พี จัด โอ พี จัดนะดิไปไหนอะเพื่อน โอ้เพื่อนเราหน้าบ้านหน้าช่องอะดิ ออกกันยังไงอะ โดนปะ เออไม่โดนโอ้โอ้จะตายจะตายโอ้เกือบตายเกือบตาย โอเคอันนี้อันนี้ฮีนปะ เออยิงไปนั่นแหละ reload เล่นใหม่โอเค โอ้โหกระสุนหมด <laughs> อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวกระสุนกันเพื่อนอ่าโอเคกระสุนละ เออ นี่คือเราจะไม่ตายแล้วนี่เราอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย อันดับ อันดับเท่าไหร่อ่ะ เออ reload กันเย้ยอย่ายิงผม อย่ายิงผม reload อืม เออ เย้ย วิ่งก่อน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 เย้ยโอเค reload โอเค ฝั่งนู้นออกมาได้แล้วฝั่งนู้นออกมาได้แล้ว เออ เหลือสิบสองเหลือสิบสองโอ้ my god กระสุนไม่มี แล้วพี่จะแย่งผมทำไม ขึ้นบนหน่อย อ่าสุดบอล เออ นี่ไงยิงยิงยิง เออยิงกันยัดหน้าอย่างนี้แหละเออมาดิ เออ ห้าสิบแปดวิหรอ เออ กระสุนไม่มีกระสุนไม่มีแล้วเหลือสิบเอ็ดเหลือสิบเอ็ดโอ้โหสิบสาม นั่นไงกระสุนกระสุน เออ reload โอเค มันเดือดเกินไปหรือเปล่า ใครจะโผล่มา โอ้โหอย่าแหลกอย่าแหลกสามสิบสามวิ reload เออตายหนึ่ง ยู เอ วี ออนไลน์ เออ เออ ไม่ตาย เออ เลือดจะหมดยี่สิบ โอเคเพื่อนเราอยู่ โอ้ โอ้ <laughs> อะไร วุ่นวายจัดเนี่ย reload เออ มันโดดอะไรกันวะ โดดอย่างนี้ยังไง เอออ้าว จบแล้วเหรอ โอ้โหโคตรมัน <laughs> นี่คือเราไม่มีปืนอะไรเลยนะเรามีแค่บอกนี้บอกเดียวอะ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ นี่คือไม่ตายนะเกมแรกคือเราไม่มีคำว่าตายนะทุกคน โหสุดยอด มี reward ด้วยนะครับ โอเค นี่คือต้องโอ้มีซื้อของเหรอไม่ฮะเฮ้ยนี่ไงมีปืนนี่ไง ใช้ตังเครดิตอ๋อ <coughs> มีฟรีหนึ่งอันด้วยเหรอ อ๋อฟรีคือเชิญเพื่อน free spin มี spin ด้วยเหรอ spin หนึ่งทีดิ ปะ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 ผมเนี่ยมากับดวงนะขอเงินหน่อย อ่า ขอเงินอ่าโอ้ เท่าไหร่อ่ะหนึ่งแสนเฮ้ยหนึ่งแสนก็ซื้อปืนได้แล้วดิ คือตอนนี้คนเหนือเขายิงกันอยู่นะเราทำอะไรฮะเราซื้อปืนนะโอเค เนี่ย ซื้อเลย มาฮะซื้อแล้วก็ใช้เลยครับรออะไร deploy นี่ปืนแล้วเนี่ย อุ้ยมี scope มาด้วยอันนี้ดี ไปครับเฮ้ยพวกเกมก็มันอยู่นะ โอ้แต่ปืนเบาจังอ่ะ โอ้ ปืนเบาจังอ่ะ อืม คือ มีกดเกิดไว้ด้วยเหรอคือมันมี scope จริงแต่ปืนมันเบาครับถ้าเทียบกับ เอ็ม สิบหก เมื่อกี้นะ โอ้เมื่อกี้คือดังมากงอไปแล้วหนึ่งลูก เราต้องยึดจุดใช่ไหม เออเข้าไปก่อนหนึ่งลูก โอ้ ศัตรูยิงหลายทางมากเลยอะ reload ก่อนเรามี scope เราควรจะ เล่นระยะไหม โอ้โหมันมาหลายทางมากอ้อมดีกว่า อ่ะ reload อ้อมครับ เราน่าจะสู้ตรงๆไม่ได้ครับ อ้าว ของกดเกิดได้เลยนะโอเคกด F ค้างเกิด เออ เข้าไปแล้ว อ่าได้อยู่มันก็แรงอยู่นะ มันต้องโดนหัวมั้งเออเอาปืนโดนหัวต้องแรงดิวะ โอเคเดินใส่เดินใส่ โอ้เยอะมาก ฝากด้วยเพื่อน เออได้อยู่ อยู่นิ่งไม่ได้อยู่นิ่งไม่ได้เออ ถือว่ายิงกันตายไวอยู่นะเกมนี้ โอเค โอ้กระสุนช้าด้วยนี่หว่าเพิ่งเห็นกระสุนนะ โอเค เย้ย สายยิงมาอีก โอ้เลือดสิบเจ็ด โอเคเราวิ่งอ้อมก่อนไหม เราสามารถอ้อมแมปศัตรูได้ปะ อันนี้คือวิ่งเข้าได้ปะ อ๋ออ้อมมาก็เป็นตรงนี้ฮะ อืม เออตายสอง reload อืม เรดาร์มาก่อน อืมตายหนึ่ง reload โอเค โอ้เยอะเยอะอันนี้เยอะ ฝากด้วยเพื่อน เราสแกนอยู่สแกนอยู่อุ้ย ปืนมันก็ มันก็ดีไหมมันก็ดีแหละแต่มันไม่ค่อยชินเท่าไหร่ รู้สึกว่าปืนมันแรงแรงกว่ามั้ยเอออะไรวะเนี่ย มีคอมเมนต์บอกมาหน่อยนะว่ามันแรงหรือไม่แรงนะทุกคน ฮะ ฮะ ผมโดนระเบิดตัวเองตายเหรอ ใช่เหรอเมื่อกี้ โอเค อืมความหมดไปแล้วเออ เออ นี่ไงยึดจุดไหมยึดจุดเออ เขาให้ยึดจุดแต่เราไม่ยึดเลยดิ เออตายหนึ่ง reload โอเค กดชิวไว้กดชิวไว้กดชิวไว้ เออ reload ขอให้สามคิว มันโดนบ้างไหมโดนดิ โอเค มันโดนแต่มันมันไม่ตายเหรอวะ กูจะเกิดไวเฮ้ยว่าเกมนี้ผมผมชอบที่แบบว่าทุกอย่างมันไวอ่ะ เอ๊บอืม เข้าไปแล้วไปแล้ว อ่าบึ้มไป เออฮะ เนี่ยคือแบบตายปุ๊บเกิดมาแล้วครับ ทีมเราเทพไง เออทีมเราเทพไงพี่ชายป้าเบิดไปคว้างหมดไป เออบุ้มบัมบุ้มบัมไป ไม่อะไรกดมาเลยฮะ ขอแค่ออกมาเพื่อน ขอแค่ออกมา อุ้ยบึ้มไปดิเอออ้าว <laughs> ปืนมันไม่รู้ว่าปืนมันคุมยากอยู่นะ เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วเอาทีมเราอยู่ขนาดนี้แล้วก็ไม่น่ายากแล้ว เออ reload อืม อ่ะสแกนครับ ยู เอ วี ตายหนึ่ง ออกเยอะไม่ได้ มันยิงเราไม่หยุดเหมือนกัน พอเราไม่โดนตัวเดียวยิงไงเราโดนหลายตัวฮะ อู้ โดน last shot ด้วย เอา เพื่อนเราเอง กลายเป็นเกมปืนพกไปแล้วตอนนี้ เออกดหน้าบ้านไป โอเค กดกดชิวไปครับ กระสุนจะหมดแล้วดิ โอ้โห ปืนพกนี่ไม่ต้องห่วงเลย <laughs> ยิงไม่โดนนะไม่ต้องห่วงเลย ต้องวิ่งเข้าใส่ น่ากระสุนวิ่งเข้าใส่ โอ้โหวิ่งเข้าใส่ยังไงวะ ประตูมันอยู่หน้าบ้านขนาดนั้นนะ เออ เย้ยโอ้โหเกือบตาย เรารอเรารอ อ่าเรารอ เข้าไปแล้ว เพื่อเรา ไปดักรอนั่นเหรอ อ่ะ reload เออ สแกน อืมไม่ต้องออกจากบ้านแล้วฮะวันนี้โอ้โหเพื่อนเรากดกันหน้าบ้าน เออเข้าไปหนึ่งลูกอ่ะสองลูก reload เออ คือผมเล่นทุกเกมไง ขอแค่เป็นเกมยิงกับผมกดหมดอะบอกเลยไม่ต้องห่วงครับมา อะไรเพื่อนมา มาดิครับอือหือ ต้อง last shot นะ โอเค โอ้ จะตายเอาเนี่ยผมเนี่ย ไม่อยากหยิบระเบิดโผล่ไปยิงมันอืม เออ โดนทำไมนะเพื่อน เขาจะไม่โผล่มาหน่อยเหรอ ไม่โผล่เลย โอ้เลือดเหลือห้าต้องถอยก่อน คือเรายึดจุดเรื่อยๆเราก็ได้แต้มเรื่อยๆเนาะเนี่ยไม่ต้องออกไปยิงกับมันก็ได้นะ นี่ยิงไม่เข้าปะเออไม่เข้าจริงแล้ว เออ โดดใส่โดดใส่ เออ double kill ไปดิ เก็บสุดด้วยสุดด้วยไปแล้ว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 ไปไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไร reload ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น โอเค <laughs> ไงเขาเรียกว่าวิธีการเก็บกระสุนครับ สวัสดีครับพี่ชาย เนี่ยอย่างเงี้ยเล่นไม่ได้เดี๋ยวกลับก่อน กลับก่อนกลับก่อนเออ reload เออ โอเค เออตายหนึ่งสวยอยู่ ไป ต้องยิงแล้วก็ไปเก็บกระสุนด้วยนะฝั่งนู้นไม่ออกแล้วฝั่งขวาไอ้ซ้ายเราไม่ออกแล้ว แต่ฝั่งนี้ไม่ออกแล้ว โอเคกระสุนจะหมดละนัดสุดท้าย เอื้อ ไม่ออกแล้วมั้ง ยี่สิบเก้าคิวก็ ถือว่าไม่แย่นะ โอเค อู้ คือฝั่งนู้นเขา <laughs> ออกไม่ได้แล้วอ่ะเพราะว่าทีมเราโหดจัดนะ เวลหก โอเค เออ เออยิงไป โอเค เออเข้าไปแล้วเบิดไปแล้วระเบิดไปแล้ว บึ้มไปสักบึ้มไปเพื่อนเออสแกนหน่อย โอ้โอ้โอ้เออ ตายบ้างไหมน่ะ เออ มีแดดซิด อ๋อไม่ได้ออกมาแล้วมั้ง อยู่ข้างบนเหรอ นี่ไง อ่าออกมาให้ยิงก็สบายดีครับสุดจะหมดละ เออ reload เออเจ็ดนัดสุดท้าย เออโอเค เออ ฝากด้วยเพื่อน โอเค ขอบคุณครับขอบคุณที่ตายนะ ขอบคุณครับ <laughs> โอเค เออ นี่คือเราต้องยึดแต้มเท่าไหร่เนี่ย ไม่มีแต้มเลยเหรอ คือยึดเรื่อยๆเหรอคือ capture ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ จนกว่าเวลาจะหมดเหรอ เออ เออเข้าไปแล้วเปิดไปแล้ว ได้หนึ่งบึ้มปะ ใช้ได้หนึ่งอู้บึ้มได้บึ้มอู้เวลขึ้นรัวๆเวลขึ้นรัวๆอยู่โอ้โหเมื่อกี้คิวหลายคิวอยู่ฮะ ยู วี ไป โอ้โหโผล่ลำบากอันนี้โผล่ลำบาก มันมันเริ่มกลับมาละ มีคนขึ้นบน reload เออ ทีละตัวทีละตัวทีละตัว ต้องเอาขวาก่อนไหม ห้าโอเค grenade launcher มา เออตายโอเคสวย สแกนต่อ ยิงไปก่อนอืมตายไหม สิบเก้านัดสุดท้าย อ่ะ สี่สิบเจ็ดวิครับ สิบเจ็ดวิครับ โดดใส่ปะต้องโดดยิงต้องโดดยิงต้องโดดยิง เออ เออ เอออ่ะระเบิดตีติ๊กบ้าเลย โอ้เลือดเลือดไม่มี โอเคฝากด้วยเพื่อน สวยมาก เรียบร้อยฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเออก็ถือว่าเล่นสนุกนะ เป็นอีกเกมที่ movement ดีครับ movement คล่องตัวมากนะ ยิงกันก็มันอยู่อะนะโดดใส่โดดใส่ มีอะไรให้ทำเยอะครับอืม ก็ขอบคุณที่แนะนำกันมาครับก็มีเกมอะไรแนะนำมาอีกก็แนะนำกันมาได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด sub แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผมสนุกมากครับ แต่ไม่ได้ที่สามเลย โอ้แต่เงินได้โคตรเยอะเกมหนึ่ง very good เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ